ดวงของคุณวันนี้จะเป็นอย่างไรได้รู้กันพบกับหมอแปนแม่นมั่ว เฮ้ย วันอาทิตย์สิ้นเดือน เหมือนสิ้นแรง เต่าเดินแซงรู้สึกล้าหน้าหมดหวัง อยากจะได้อะไรมาเติมพลังร่างกายพังตังก็หมด จบกันจงปลุกไฟในตัวเองลุกขึ้นสู้ พึ่งสายมูรู้ไว้ก่อนยังมีหวัง สีมงคลวันนี้เติมพลัง สายมูฟังคือสีเขียวของไมโล เขียวไมโลที่หมอบอกคือนี่ เขียวไมโลที่หมอบอก คือนี่ ไอศครีมไมโลแมกมาแท่งนี้ อร่อยมาก อุ้ยมีไส้ด้วยเติมพลังในวันอาทิตย์ แค่13 บาทเท่านั้นไอศครีมไมโลแมกมามีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพอร่อยได้สุขภาพ อร่อยมาก